ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพี่น้องผู้เข้ามาติดตามรับชม ช่องสาระนัวหัวม่วนนะครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นมื้อฌาปนกิจศพของ เทพบุตรเสียงฮิตสาธิตทองจันทร์ นักร้องขวัญใจแฟนเพลง นักร้องหมอลำซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งก็ว่าได้ครับพี่น้อง ผมก็สิบ่ขอกล่าวประวัติเพิ่นมากมายนะครับ เพราะว่า พี่น้องก็รู้จักกันดีนะครับ ผมจะเว้าในนามส่วนตัวของผมครับ ที่ ได้รู้จักสาธิตทองจันทร์ ทางด้านเสียงเพลงนะครับ ผมอยู่ประมาณมสองมสามเนี่ยครับพี่น้อง กลับมาจากโรงเรียนครับ พ่อกับแม่เพิ่นเปิดเพลงนะครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็น หยุดน้ำตาเถิดน้องนะครับอัลบั้มชุดแรกของเพิ่นนะครับ เพียงครั้งเดียวที่เจอกัน เก็บไปฝันถึงเธออยู่เสมอ เมตตาและสงสารเธอ ซื่อจนเซ่อจนน้ำตาตกใน ได้ยินครั้งแรกนะครับอ้าว ผู้เด็กก็ล่ำม่วนเห็นนอวะ ก็เลยฟังจนจบเพลงครับ พอจบเพลงอ่า โฆษกวิทยุประกาศว่า เป็นนักร้องหมอลำน้องใหม่ชื่อสาธิตทองจันทร์ ผลงานเพลงหยุดน้ำตาเถิดน้องครับ บ้านนี้ก็เฝ้ารอปานใดสิได้ฟังอีกเนาะครับเพราะว่าสมัยก่อนฟังทางวิทยุนะครับเนาะ อ่าก็ฟังไปทุกรายการครับเขาเจ้าก็เปิดแทบทุกรายการเลยครับตอนนั้นมันดังแฮงตอนนั้นเริ่มดังครับ มันออกเพลงชุดแรกมาหมอลำ ชุดน้ำตาเถิดน้องแล้วก็สิมีเพลงอีกเพลงนึง ได้แฟนสาธิตนะครับ เสียงร้องที่วอนวานเอาเสียงหวานฝากลมโอ้ยพี่น้อง กินกันไม่ได้เข้าใจนะครับเสียงเพิ่นนะครับ แล้วก็ ฟังเพิ่นไม่เลยครับ จนเป็นหนุ่มครับ เป็นบ่าวแล้วครับเอาไงคือเป็นบ่าว เป็นงานในกรุงเทพพี่น้อง ไปเฮ็ดงานในกรุงเทพเฮ็ดงานอยู่โรงรอ กิโลแปดครับบางไผ่ กลางคืนหนูพวกเขาเจ้าเฮ็ดงานกลางคืนเขาเจ้าก็จะเปิดเพลง เปิดเป็นม้วนเทปแล้วสาธิตทองจันทร์ แล้วก็เพิ่นสิมาเล่นอยู่ วัดยางบางไผ่ครับ ได้เป็นตัวจริงเพิ่นครั้งแรกในชีวิตครับสาธิตทองจันทร์เพิ่นมาคู่กับเดือนเพ็ญนะครับเนาะ เพิ่นมารับเชิญเป็นวงดนตรีแบบเขาเจ้าเก็บผ้ารอบน้อยๆดอก บ่ได้มาหมดวงครับ ก็ไปฟังไปของมาลัยเพิ่นครับสมัยนั้นมาลัย มาลัยพวงละห้าบาทหรือสิบบาทเนาะจำบ่ได้ครับเนาะ ก็ไปจับมือกับอ้ายเพิ่นโอ้ดีใจครับเพิ่นก็เป็นกันเอง แล้วก็ ที่ผมประทับอกประทับใจสาธิตทองจันทร์ครับ เป็นข่าวเป็นข่าวดังนะครับอ่า ทุกเทศกาลนะครับไม่ว่าจะเป็นลอยกระทง หรือว่าวันแรงงานครับ สมัยก่อนกรุงเทพเนี่ยโอ้มีอยู่ ทุกมุมเมืองเลยครับกรุงเทพครับ สาธิตทองจันทร์ครับเป็นนักร้องคนเดียวครับเป็นนักร้องมารับคนเดียวครับ ไปรับเชิญสิบสองหม่องครับพี่น้องมือเดียวมือเดียวครับรับเชิญสองหม่อง ตอนนั้นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงข่าวเลยครับ อ่าผมไปเบิ่งอยู่วัดอยู่แยกมหาสวรรค์ อยู่แยกมหาสวรรค์ครั้งหนึ่ง แล้วก็วันแรงงานเนี่ยมาเบิ่งอยู่ สนามกีฬาห้วยขวางครับ สีมีนักร้องรับเชิญนะครับอ่า หลายคนครับ แต่ว่าทุกหม่องครับที่เขาจะว่านที่มีสาธิตขึ้นชื่อไว้นะ คนหล่นหลามนะครับ สมองเลยอ่าสุนารีราชสีมาพุ่มพวงดวงจันทร์เพิ่นสิบอกนะเพิ่นมารับเชิญกันเพิ่นสิบอกนะว่า อิจฉาคุณสาธิตจังเลย ที่ไหนมีสาธิตทองจันทร์เนี่ยคนมืดฟ้ามัวดินเลยเพิ่นว่าไหมครับ โอ้ประทับอกประทับใจขึ้นช่วงนั้นอ้ายเพิ่น สมฉายาครับเทพบุตรเสียงฮิตสาธิตทองจันทร์ พินิจของน้องๆครับ แล้วก็ ต่อมาประมาณปี สามแปดสามเก้าสี่ศูนย์มั้งครับผมเคยจ้างอ้ายเพิ่นมางานสองเทื่อครับ มางานวิกงานลองผานะครับ ครั้งแรกเนี่ยสมัยนั้นเพิ่นอยู่วง อ่า อีสานอินคอนเสิร์ตบ่ครับของอาจารย์คุณคุณพ่อชินชัยธรรมิลาปีนั้นเพิ่นอยู่วงนั่นนะครับ ผมจ้างอ้ายเพิ่นมา ยี่สิบสองมีนาปียังจำบ่ได้ครับ ฝนตกอยู่เหมือน จ้างอ้ายเพิ่นมากับไปนั่งคุยกับอ้ายเพิ่นอยู่หลังเวทีครับ เออ มันรู้สึกว่าเลขสิออกละเพิ่นสิถือหลังเลขไทยด้วยเพิ่นเพิ่นสิถ่ายเลข แล้วเพิ่นก็ไว้ฟังว่าเออเพิ่นให้แฟนเพลงไป สองใบบ่ว่า เลขที่ออกล่ะแฟนเพลงก็ถือไปนำเพิ่นเพิ่นไว้ฟังเนาะอยู่หลังเวที สัมภาษณ์กับอ้าย แล้วครั้งที่สองจ้างอ้ายมารับเชิญสงกรานต์ อยู่บ้านนะครับปีนั้นสิมี สาธิตทองจันทร์สมัยน้อยดวงเจริญและอาจารย์ยิ่งหนอง พิเศษวงศ์สวรรค์ครับสี่คนครับเมื่อนั้นปีนั้นผมจ้างมาเลยกังเว้นนะครับ สงกรานต์ ประทับจกประทับอกประทับใจอ้ายเพิ่นครับเพิ่นก็ว่าเก็บเงินได้ว่าลาวนะ อ่า อันนี้เท่าไหร่ก็ให้อ้ายเด้อเด้อเพิ่นว่านะ แล้วก็ดี ก็ขาดทุนอยู่ก็ รู้สึกว่าสิให้อ้ายแล้วบ่เต็มดอกก็ ขอดวงวิญญาณของพี่นิสัยทองจันทร์นะครับจงไปสู่ภพภพภูมิที่ดีครับโอ้ยขนลุกพี่น้อง เสียงเพลงอ้ายสิด้วยใจของผม อยู่ในใจของแฟนเพลงตลอดไปนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับ